อยู่ดีมีแรงครับพี่น้อง ตอนนี้ผมอยู่เฮือนครับ อยู่กันหลายคน แล้วก็หนึ่งในนั้นก็คืออยู่กับพ่อกับแม่ พ่อแม่ผมก็อายุเจ็ดสิบกว่าแล้ว แปดสิบแล้วครับ แน่นอนวัยนี้เขาเอิ้นกันว่าวัยผู้สูงอายุ หรือว่าผู้เฒ่าผู้แก่นั่นแหละครับ ซึ่งสำหรับบ้านผมเอง ยามที่ผู้เฒ่า อยู่เฮือนมักจะอยู่กับหลานๆนะครับ ซึ่งอาจจะคล้ายๆกันกับผู้เฒ่าผู้แก่ในหลายๆพื้นที่นะครับ ที่มีแต่ผู้เฒ่ากับผู้แก่ มีแต่ผู้เฒ่าผู้แก่อยู่กับหลานๆนะครับ ซึ่งก็บ่แปลก เพราะว่าโลกเฮาปัจจุบันนี้เข้าสู่สังคมผู้สูงวัยที่มีคนอายุหลายๆเนี่ยหลายขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งแน่นอนล่ะครับว่าที่ผมบอกมาจั่งซี้กำลังสิบอกให้ฟังว่าบ้านผมเองคืออย่างบ้านผม ผมอยู่กับพ่อกับแม่ก็จริง ดีแน่ก็คือผมอยู่กับพ่อกับแม่ ยามเจ็บไข้ได้ป่วย ผมเองก็ได้มีโอกาสได้พาพ่อพาแม่ไปโรงพยาบาลได้ แต่ในขณะเดียวกัน ตายาย หรือปู่ย่าที่อยู่กับหลานๆ ยามเพิ่นเจ็บไข้ได้ป่วยถ้าบ่ได้มีคนข้างๆ ลูกหลานพาไป ผู้เฒ่านี่แหละครับพากันไปเอง นี่แหละครับ วิธีแบบบ้านเฮา แต่ในขณะเดียวกัน ที่เว้าฮอดเรื่องของสังคมผู้สูงอายุจั่งซี้ ผมกำลังสิพาพ่อแม่พี่น้องเฮาเนี่ย ไปเบิ่งอีกพื้นที่หนึ่งนะครับ ที่เพิ่นมีการบริหารจัดการเรื่องของผู้เฒ่าผู้แก่เรื่องของผู้สูงอายุนี่แหละครับ เบิ่งแยงซอยกัน โดยมันมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่เข้ามารับผิดชอบในเรื่องของการดูแลผู้เฒ่าผู้แก่ผู้สูงอายุบ่แม่นแต่ว่าเรื่องอ่าการอยู่การกิน รวมไปฮอดยามเจ็บไข้ได้ป่วยนำครับ เพิ่นก็สิมาเบิ่งแยงส่ำนั้นบ่พอครับยามอ่าหรือว่ามีการเกิดอุบัติเหตุเกิดอิหยังขึ้นมาเนี่ย กลุ่มเราเนี่ยเพิ่นก็สิมาซอยกันเบิ่งแล้วในขณะเดียวกันนั่นเพิ่นมีการส่งโดยมีรถฉุกเฉินกู้ชีพกู้ภัยในทีมของเพิ่นเนี่ยแหละครับส่งอย่างทันท่วงทีแน่นอนครับเราอาจจะอาจจะแนมเบิ่งว่าอื้อมันสิมีบ่หรือว่าบางพื้นที่อาจจะมีแล้ว แต่สำหรับหม้องที่ผมสิพาไปเบิ่งนี่เพิ่นเฮ็ดได้อีหลีครับ เพิ่นบริหารจัดการกันได้อีหลี ผู้เฒ่าผู้แก่บ่ได้อยู่ลำพัง ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลของเพิ่นนี่เป็นได้แค่เป็นแค่อบตเป็นพื้นที่แค่องค์การบริหารส่วนตำบล มีผู้เฒ่าผู้แก่แล้วก็มีกลุ่มเราเนี่ยอยู่สองร้อยกว่าคน เพิ่นจัดการกันได้จั่งใดติดตามนำกันครับพี่น้อง